ถ้าคุณจะขายสินค้าและบริการเนี่ยมันต้องเป็นสินค้าที่ดีกว่าท้องตลาดครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนท้องตลาด ดีในที่นี้หมายถึงอะไรอีกละวานช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมก็คือว่าสินค้าที่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคุณเคยเห็นไหมว่าหลอดไฟอ่ะสมมติบนหัววานเป็นหลอดไฟที่จะต้องมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์ปกตินะครับแต่ถ้าวันนี้ครับ คุณสามารถมีสินค้าและบริการที่มันแตกต่างโดยที่ว่าใช้หลอดไฟโดยที่ไม่ต้องแบบเปิดปิดสวิตช์ได้ เป็นหลอดไฟเซ็นเซอร์ แล้วคุณก็พูดเลยครับว่าไอ้หลอดไฟเซ็นเซอร์เนี่ยมันดีกว่าหลอดไฟเปิดปิดสวิตช์ดียังไง มันก็ดีกว่าตรงที่ว่าแน่นอนครับว่าคุณจะออกนอกบ้าน คุณก็ไม่ต้องกลัวลืม เพราะมันเป็นเซ็นเซอร์ไงครับ มันจะเปิดไฟเฉพาะตอนที่คุณอยู่เท่านั้น เห็นไหมครับว่ามันต้องดีขึ้นกว่าสิ่งที่ตลาดมี หรือมันต้องดีขึ้นกว่าทุกๆวันที่มันมี ไอ้หลอดไฟเซ็นเซอร์ไม่เท่าไหร่ครับ มันจะต้องบอกได้เลยว่า มันดีกว่าที่ของเก่าๆที่มันมียังไงบ้าง หรือสองครับ ประตูบ้าน เมื่อก่อนประตูบ้านเนี่ยจะต้องเอาตัวเองนะครับ มากดดันเปิดปิดประตูบ้าน เดี๋ยวนี้ครับมีประตูไฟฟ้าไหมที่สามารถกดผ่านรีโมทหรือกดผ่าน Wi-Fi กดเปิดปิดประตูบ้านได้และนั่นนะครับ ถ้าคุณทำมาออกเป็นคอนเทนต์นะ แล้วบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ประตูบ้านน่ะไม่ต้องเปิดประตูแบบด้วยตัวเองแล้วนะ สามารถผ่าน Wi-Fi โดยที่ว่าเข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็กดเปิดปิดประตูบ้านได้ และนั่นแหละครับ มันก็ประหยัดแรงของคุณ